น่ะเลอ เห็นไหมเห็นหลักฐานยังว่าให้กินแล้วขนมอ่ะนั่นน่ะเลอแล้วอ่ะ ไปนู่นเล่นตรงนู้นเลยนะ เป็นไงเป็นไงอ่ะ เป็นไงนั่นไงพังแล้ว นี่นี่มาดีดดีด หืมหืมหืม หืม หืม นั่นไงแล้วเข้าไปเอาได้ไหมเอาได้เว้ยเกือบโดนหน้าแม่ นี่ถ้าไม่ติดตะแกรงนะเข้ามาในคอมแล้วเนี่ย ฟาดคอมแล้ว ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเหรอ ฮะ แรงเยอะนะ ไป ไปเลยมาโอ้ยขนออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วเนี่ย ไป ค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ ไป เชิญไปดูดิ ไปไป โอ้ย ไปเลยไปสิแม่เดินตามนี่ไงลูก ไปค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ป่ะอุ้ย <laughs> ยัง เสร็จแล้วใช่ป่ะขึ้นเลยป่ะอื้อก่อนไหม อื้อก่อนเปล่า ปลายังไม่ได้อื้อเลยเย็นเนี้ยไปไปอื้อก่อนไป ไปเลยนะไปอื้อนะ ไม่อื้อขึ้นไป ไป เดี๋ยวก็ลงมาตอน5 ทุ่มอีก ไปอะไรอีกอ่ะ ไม่อื้อหรอกมันรอป้าไปส่ง รอป้าไปส่งตอแหลจะตาย เห็นไหมล่ะไปเดินตามนำหน้าไปเลย ไปเลย ไม่ต้องไปหาปู่หลับบางนี้ไปขึ้นไป ขึ้นไป นั่นเห็นไหมล่ะบอกแล้วให้มาส่งมามันก็นั่นน่ะ ไปเลย พอแหละ เอาไป ไปสิขึ้นไปสิ ไป ไปสิ เออเขาส่งแค่นั้นแหละเขาไปเก็บของก่อนเออ อุ้ย ไปเข้าห้อง แน่แน่ ไปอย่าแกล้งแม่ไปไป ไปเข้าห้องไปเลยแล้วมาวนเวียนอยู่หน้าห้องพระเนี่ยไป อ่ะ เชิญนี่ไม่ต้องไปห้องลุงเล็กเขาทำไมล่ะ แกล้งพาเพลินขี้แกล้งอ่ะ ไปยืนเลยย่าขึ้นที่นอนอีก เช็ดตีนก่อนปะโถ